สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็เอาหูฟังที่เชื่อมต่อบลูทูธขนาดเล็กพอประมาณนะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะไม่สูงนัก ถ้าเราใช้หูฟังแบบที่ใช้กับหมวกกันน็อกโดยตรงแล้วมันค่อนข้างที่จะราคาสูงเลยทีเดียว ใช้แบบนี้น่าจะประหยัดกว่า และก็อเนกประสงค์กว่า เราไปดูแกะกล่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอแกะถุงที่มันหุ้มนี้ออกก่อนนะครับ ด้านบนของกล่องนะครับ ก็บอกว่าสิ่งที่แถมมาก็มีพวกสายชาร์จนะครับ แล้วก็ไซส์ของลูกยางที่อุดรอยรั่วของรูหูของเราก็มีไซส์ L ไซส์ M ไซส์ S 3 ขนาดให้เราเลือกใช้งาน ส่วนด้านนี้นะครับก็บอกเลยนะครับว่ามีกล่องสำหรับชาร์จไอ้เต้าหูฟังตัวนี้ แล้วก็บอกว่ามีการป้องกันระบบเสียงนะครับ เสียงแทรกเข้ามา แล้วก็การแตะสัมผัสในการควบคุมเจ้าหูฟังตัวนี้ ด้านนี้ก็บอกเราเลยนะครับว่าเวลาเราเปิดตัวตัดสัญญาณเสียงรบกวนจะได้ระยะเวลาของแบตเตอรี่ได้กี่ชั่วโมงประมาณ 6-15 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็มาตรฐานของการป้องกันละอองไอน้ำนะครับอยู่ที่ IPX4 นะครับ แล้วก็เปิดปิดสัญญาณเสียงรบกวนได้ด้วยการแตะที่หูฟัง ด้านฐานของกล่องนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์วงกลมใสๆนะครับ ติดไว้ตรงนี้เพื่อป้องกันการเปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะแกะมันออก เมื่อเราตัดสติกเกอร์ตรงนี้ออกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ แกะ ตัวกล่องโดยการดึงลงมาข้างล่างนะครับ สติกเกอร์ใสๆที่อยู่ตรงนี้มันจะป้องกันไม่ให้ตัวกล่องมันสไลด์ออกมาแบบนี้ เมื่อเราเปิดออกมาแล้วเราจะเห็นยางนะครับที่เป็นตัวอุดรอยรั่วของหูเรามี2ไซส์ด้วยกันก็คือ L กับ S แสดงว่า M ต้องอยู่ในหูฟัง แล้วก็สายชาร์จแค่นี้ เอานิ้วเจาะลงไปที่รูนะครับ แล้วก็ดึงออกมา อันนี้ก็คือนิ้วที่เราจิ้มลงไปเพื่อดึงกล่องนี้ออกมา ส่วนตัวเปิดฝากล่องจะอีกอยู่คนละฝั่งเลยนะครับ เราจะแกะออกมา หัวชาร์จก็เป็น USB Type A กับ Type C นะครับ ผมก็จะไม่แกะมันออกหรอก เพราะว่ามีเยอะแล้ว ตัวหูฟังกับแท่นชาร์จก็จะมีพลาสติก หุ้มไว้อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ดึงออกมาได้เลย พวกนี้ก็เป็นคู่มือต่างๆนะครับ แล้วก็เอกสารวิธีการจัดการกับการประกัน เล่มนี้เป็นคู่มือที่ใช้งานไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าอธิบายด้วยรูปภาพ ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็คือชาร์จ 2 ชั่วโมงตามคู่มือเขาบอกไว้ แล้วก็จะมี ลักษณะของไฟกระพริบ เราต้องจำเหล่านี้ให้ได้นะครับว่าไฟแต่ละอย่างเป็นยังไงบ้าง ด้วยมันสามารถควบคุมได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ โดยการสัมผัสนะครับ เขาบอกว่าโดยใช้มือแตะที่หูฟังซ้ายและก็ขวา ก็จะเป็นการควบคุมเพลง แตะ 3 ครั้งคูณ 3 เห็นไหมครับ ก็คือฟังเพลงต่อไป แตะ 3 ครั้งนะครับ ที่หูด้านซ้ายมือนะครับ ตัว L ก็คือด้านซ้ายมือก็จะฟังเพลงก่อนหน้านี้พลิกอีกด้านดู ถ้าเราแตะทางด้านขวามือนะครับ ก็คือการวางสายแล้วก็รับสายสำคัญเลยนะครับว่าไอหูฟังตัวนี้ว่าซ้ายขวาควบคุมอะไรยังไงนะครับ ก็จะสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ก็แตะที่หูฟังด้านซ้ายมือ 2 วินาทีก็เขียนไว้อยู่นะครับ ตัดเสียงรบกวนนะครับ ก็ แตะ 2 ครั้งนะครับ แตะ 2 ครั้งที่หูฟังด้านขวาโอ้มันต้องจำกันอย่างนี้เลยนะครับ มาดูตัวข้อ 9 นะครับ ถ้าจะรีเซ็ตตัวหูฟังนะครับ ก็แตะทั้งสองข้างนะครับ ค้างไว้ประมาณ 8 วินาที เรามาแกะดูหูฟังกันครับ ที่เสียบชาร์จนะครับ ก็อยู่ด้านหลังของบานพับตรงนี้นี่เอง เมื่อเราเปิดกล่องขึ้นมานะครับ ก็จะเจอหูฟังมีสติกเกอร์ด้วยกัน 2 จุดด้วยกัน จุดแรกก็เป็นสติกเกอร์ป้องกันการชาร์จนะครับ ไม่ให้มันชาร์จเข้า เพราะว่ามันจะเริ่มนับแบตเตอรี่เราก็จะดึงตัว ป้องกันการชาร์จนี้ออกมา ตัวสติกเกอร์ตัวที่ 2 ก็คือเป็นโลโก้ของ Philips นะครับ น่าจะป้องกันการสัมผัส เซ็นเซอร์สัมผัสนะครับ หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ นะครับ แต่จะมีคำว่า Philips อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกนะครับว่าเป็นด้านซ้ายมือนะครับ เป็นตัว L left นะครับ ดึงอันนี้ออกมาซิว่าเป็นยังไง หัวจุกตัวนี้ เมื่อดึงหัวจุกออกแล้วก็จะมีลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับ ตัวรู speaker ของเขา ที่ตัวแท่นชาร์จนะครับ บอกชัดเจนนะครับว่าด้านซ้ายอยู่ฝั่งไหน ด้านขวาอยู่ฝั่งไหน ตัวนี้ก็เป็นตัวด้านขวาขอแกะตัวสติกเกอร์ตัวนี้ออกก่อน เพื่อเราจะไปชาร์จตัวแบตเตอรี่ให้มันเต็ม 2 ชั่วโมงตามที่เขาบอกไว้ สติกเกอร์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะแปะไม่หมดนะครับ ทั้งสองข้างจะเป็น ตัวสุญญากาศอยู่ตรงนี้ เราแค่เอาเล็บเราไปแหย่ไว้ มันก็จะหลุดออกได้เลยนะครับ แม่เหล็กของเขาค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะครับ เวลาเราวางตัวหูฟังที่แท่นชาร์จ หรือกล่องเก็บตัวหูฟังเนี่ย เราเขย่าอย่างนี้ ไม่ออกเลยนะครับ แน่นพอสมควรเลย ผมก็จะเสียบแบตเตอรี่ไปสังเกตนะครับ ไฟสถานะมันก็จะแสดงขึ้นมาอยู่ตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ เขาบอกว่าถ้าเป็นสีแดงก็คือแบตเตอรี่มันจะหมดตามคู่มือนะครับ ถ้าอยู่ระหว่าง 40% มันจะเป็นสีขาว ถ้าไฟตัวนี้มันดับไปก็แสดงว่าแบตเตอรี่มันเต็ม ตอนนี้แบตเตอรี่ก็เต็มแล้วนะครับ ไฟสัญญาณมันก็ดับลงไป จากนั้นผมก็จะดึงสายชาร์จออกไป ในคู่มือเขาบอกเลยนะครับ เวลาเราชาร์จเสร็จ เวลาเราจะเปิดใช้งานก็แค่ดึงเอาหูฟังออกจากกล่องชาร์จตัวนี้นะครับ เวลาจะปิดก็เอามาใส่ในตัวกล่องชาร์จตัวนี้ การเชื่อมต่อก็ไม่ยากนะครับ ก็เอาตัวหูฟังออกจากกล่องก่อนนะครับ ออกจากตัวชาร์จก่อน แล้วก็สัญญาณมันก็จะเปิดการใช้งานใช่ไหมครับ ตามคู่มือที่บอกไว้ตรงนี้ ก็คือเอาออกก็คือเปิด ถ้าจะปิดต้องเอามาใส่ในกล่อง ก็แค่นั้นเองตามคู่มือ จากนั้นเราก็เปิดสัญญาณบลูทูธของสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ชื่อตัวบลูทูธก็เป็นตัว Philips แล้วก็ตามด้วยชื่อรุ่นของเขา หูฟังตัวนี้นะครับ ไม่มีแอปเพิ่มเติมมาเสริมสมรรถภาพของตัวหูฟังตัวนี้นะครับ การควบคุมอย่าลืมนะครับ มันควบคุมได้ทั้งขวาและก็ซ้าย สัญลักษณ์แบบนี้ก็คือแตะจำนวน 3 ครั้ง ถ้ามีรูปนาฬิกาก็คือแตะค้างไว้ อันนี้บอกว่าแตะค้างไว้ 1 วินาทีนะครับ อันนี้ผมก็มาที่ setting ของบลูทูธเปิดไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องขึ้นมา ถ้าเป็นหูฟังทั่วไปนะครับ ถ้าเปิดกล่องตัวนี้ขึ้นมา มันก็จะมีการเชื่อมต่อระหว่างตัวสมาร์ทโฟนกับตัวหูฟังตัวนี้ ตอนนี้เราต้องดึงออกมาเพื่อเปิดสวิตช์มันก่อน พอดึงขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์ของชื่อตัว หูฟังรุ่นนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เราก็แตะไปเลยครับผม เสร็จสิ้นแล้วครับในการเชื่อมต่อง่ายๆแบบประมาณนี้ ขอแนะนำเลยนะครับ เวลาก่อนที่จะใส่หมวกกันน็อกนะครับ ให้ใส่ถุงรองหมวกกันน็อกก่อนทุกครั้ง เพราะว่าเวลาถอดออกมันจะได้ตกอยู่ในที่รองหมวกกันน็อก พอมาถึงจุดนี้นะครับ ก็จัดให้มันเข้าหูนิดนึงนะครับก่อนสวมหมวกกันน็อกลงไป เหตุผลที่แนะนำให้สวมถุงรองหมวกกันน็อกนะครับ เวลาเราถอดออกช่วงนี้ครับ มันจะหล่นแล้ว บางทีมันก็ไม่หล่นนะครับ บางทีมันก็จะหล่น หล่นมันก็จะตกอยู่ในถุงตัวรองหมวกกันน็อกตรงนี้นะครับ ของผมมันก็จะหล่นอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ข้างเดียว แต่ข้างขวาก็ยังอยู่อยู่ เห็นไหมครับ เจอแล้วครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้เอง อยู่ตกมาอยู่ตรงคาง ได้พอดีเลยนะครับ ตัวนี้ แต่ข้างขวาก็ยังอยู่ที่หูอยู่ เนี่ยครับ อยู่ทั้งครบทั้งสองอย่าง เหตุผลที่ใส่ที่รองหมวกกันน็อกก็ประมาณนี้ครับ ด้วยมันไม่ใช่หูฟังแบบติดหมวกกันน็อกโดยตรง ก็เลยทำให้ไม่มีตัวควบคุมติดอยู่ที่หมวกกันน็อก และผมก็มีตัวยึดโทรศัพท์ที่ติดกับมอเตอร์ไซค์แล้วถุงมือผมก็ยังสามารถแตะสัมผัสหน้าจอได้ มันจึงทำให้ผมสามารถควบคุมหูฟังที่โทรศัพท์ได้โดยตรง ในขณะที่ผมขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ อีกทั้งราคาหูฟังแบบนี้มันถูกกว่าหูฟังแบบติดหมวกกันน็อก มันจะเป็นทางเลือกหนึ่งลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ